Good morning ตื่นแล้วก็จะได้ยินเสียงเจ้าแจ้วมามามา ใครอยากได้วัฟเฟิลมาดื่มกาแฟร้อนๆที่บ้านวิวี วันนี้ทำวัฟเฟิลหัวใจเล็กๆอุ๊ยร้อนไหมนี่ ยังร้อนอยู่ไหมนี่ ร้อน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 ทานกับกาแฟ นี่หัวใส่อะไรที่น่ารักจังทำให้มันน่ารักเวลาเสิร์ฟ ไอเดียดีๆเวลาเสิร์ฟในร้านกาแฟ ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือจะทำเป็น รูปหัวใจวิวิชอบรูปหัวใจอะไรที่ทำด้วยใจมันยิ่งใหญ่เสมอใช่ไหมคะ ทำด้วยใจมาเลยวันนี้วันพุธพุทโธพุทโธพุทโธ ท่องเอาไว้ก่อน <laughs> ดอกไม้ก็จากสวนสวยไหมคะดอกไม้ ดอกไม้ดอกสดๆเลยนี่ ช่วงนี้ดอกนี้เขา นี่ ดอกไม้จากสวนวิวินำมาใส่แจกันมันก็เลยสวยสวยใช่ไหมคะ ดอกไม้จากสวน สวยไหมคะ นะคะ นี่แหละมา วันนี้วัฟเฟิลหัวใจทำแบบเป็นเล็กๆใส่พิมพ์ไงมันง่ายค่ะมีไข่มีแป้ง บางทีล่าถ้าเราทำเองเราวิวิไม่ชอบหวาน น้ำตาลแค่นี้จบ เหยาะน้ำตาลลงไป ธรรมชาติ ทานกับน้ำชากาแฟ อร่อยอร่อยหอมหอมหอม หอมง่ายแต่อร่อยใช่ไหมคะ หัวใจ บริสุทธิ์ <laughs> นี่แหละคำว่าอะไรที่ทำด้วยใจเนาะ คันคัน ปากอยากเมามอยวะสันเอา คันคัน อะไรที่ทำด้วยใจก็อย่างตอนนี้เรื่องราวอะไรกำลังเดือดอันนี้ดอกสีชมพู ดอกสีชมพูไม่ใช่ปากกาสีชมพูนะคะ เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นนะ ใครออกมาเห่าแต่เช้าเทเตี้ยเหรอ เตี้ยเห่ายังมาแซะสุเทพอีกเขาว่าแอด ชัยกับสุเทพเหมือนกันพะนะเอาก็วางสันเนาะมัน โอ้ย ใครทำอะไรมันก็จะได้อย่างนั้นล่ะค่ะ มันไม่ใช่เงินของคนที่ออกมาด่ากันไปกันด่ากันมาเนี่ยมันไม่ใช่เงินของตัวเองนะ แบ่ง มีแต่เงิน FC ระวังนะ แถ แฉแต่คนอื่นระวัง FC เขาจะเอาคืนนะคะบาปกรรมมันมีจริงนะคะ ระวังจะย้อนสอนนะคะไม่ได้ว่าใครนะนี่ คอยดู คอยดูค่ะ คอยติดตาม วิวิก็จะสวดมนต์ไปเรื่อยๆ ใครที่มาแซะมาแกะแม้เขาด่ากันตั้ง 3-4 ปี กะว่าจะมาตัดขาตัดแขน FC นั่นแหละ พวกคุณมาแซะ FC นั่นแหละจะย้อนสอน คอยดู จำคำพูดไว้ดีๆนะคะ FC เขาจะออกมาแฉคุณเองนะคะ ฝากเตือนเอาไว้หน่อย มันไม่มีใครกลัวใครหรอกค่ะ เขาเงียบไม่ใช่ว่าเขากลัวนะจ๊ะ เห็นเงียบๆนี้ เก่ง เก่ง สวยรวยเก่ง เห็นเงียบๆฟาดเรียบนะจ๊ะ อันหญิงชายทั้งหลายแล มีคนแย่ ดีพอๆกัน มีความแย่ความดีพอๆกันนะคะ คนที่ทำอะไรไม่ได้ทำ แต่คนไหนที่เขาทำบุญทำด้วยใจ เขาไม่ไปทวงคืนหรอกค่ะ นะคะ เราเป็นคนดี เราคิดดี เราไม่อยากลงไปยุ่ง อย่ามายุ่งกับครอบครัวฉัน แต่เราอยากอยู่เงียบๆไง ตามใจลูก